พบกันดูนะครับกับช่อง No Name Plus Car Banana ให้เรื่องรถเป็นเรื่องกล้วยๆ สวัสดีพี่ๆเพื่อนสมาชิกทุกๆท่านครับ วันนี้มากับรถในฝันของใครหลายๆ คนนั่นก็คือเจ้า E Coupe ดูมาพร้อมกับ E สองร้อย Coupe AMG Dynamic นะครับก็คือรุ่นท็อปเลย ปี สองพันยี่สิบเอ็ด Facelift แล้ว มือเดียวประวัติศูนย์เลขไมล์แค่ สองหมื่นห้าพัน มีแต่งเพิ่มมาด้วยนะครับ warranty ก็ยาวไปจนถึงสิ้นปี สองพันยี่สิบสี่ เลย รถสวยแต่งสวยๆ มี warranty มาพร้อมกับราคา สามล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท สามห้าเก้า สวยๆ แบบนี้ไปชมกันเลยดีกว่าครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องโนเนมและคาบานาน่าฝากกดหน่อยนะครับฝากกดหน่อยนะครับกดหน่อยนะครับกดเลยครับพี่พี่ยังไม่ได้กดเลยกดเลย
โห ใหม่มากจริง คันนี้เนี่ยไม่เคยมีประวัติอุบัติเหตุนะครับ ก็คือน็อตเดิมสีเดิมทั้งคันนะ เรื่องเครื่องยนต์ไม่ต้องห่วงละ รถมันสภาพใหม่มากๆนะครับ โอเค เจ้า E สองร้อย Coupe คันนี้ก็มาพร้อมกับเครื่องเบนซินเทอร์โบนะ สองพัน ซีซี เกียร์ออโต้ เก้า สปีด แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า หลายๆคนสงสัยว่าทำไมม้ามันน้อยลงกว่าก่อน Facelift ดูก็งงเหมือนกันครับ แต่ว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด มันก็เพียงพอนะ แล้วก็ได้ความประหยัดเพิ่มขึ้น คืออยากจะขับเร็วมันก็ทำได้ ขับช้าก็ทำได้ ที่สำคัญคือ E Coupe นี่ขับหล่อๆนี่เหมาะมากเลยนะครับ คันนี้ทำได้นะ สิบ กว่ากิโลลิตร สามารถทำได้นะครับ เครื่องลูกนี้บวกกับเกียร์ เก้า สปีดเนาะ เดี๋ยวไปดูสภาพความสวยรอบคันกันดีกว่า ใช้คำว่าสภาพสีนี่แทบจะหาที่ติไม่ได้เลย มีแค่รอยฝุ่นตรงฟิล์มนิดเดียวนะครับ สวยมากๆ สภาพเหมือนออกโชว์รูมเลยนะฮะ ก็ชุด เอ เอ็ม จี รอบคันนะ คันนี้ก็ได้กระจังหน้าทรง จี ที ด้วย ได้ล้อ Forged ด้วย ได้โช้คสตรัทปรับเกลียวด้วยนะครับของ อาร์ เอส อาร์ นะฮะ คือเอาไปไม่ต้องแต่งแล้วอะไฟหน้านะครับ เป็น Full แอล อี ดี นะ มาพร้อม Multi High Beam นะครับ ก็คือไฟหน้าออโต้ ไฟสูงออโต้ เลี้ยวตามพวงมาลัยด้วยนะครับ กระจังหน้านี่ทรง จี ที แบบนี้นะฮะ กันชนหน้า เอ เอ็ม จี นะ ก็เซ็นเซอร์หน้าหลังรอบคันนะครับ พร้อมกล้องมองหลังนะครับผม โอเค คันนี้ facelift แล้ว ไฟมันก็เลยจะมาเป็นแบบนี้ นะฮะ เป็นเหมือนกับว่า คิ้วดุๆหน่อย Race Forge ล้อสั่งตัดขอบ ยี่สิบ ยางใหม่ ยางหน้า สองสี่ห้า ยางหลัง สองแปดห้า ครับ หน้าเล็กหลังใหญ่ เกาะถนนปลอดภัยนะครับ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างสวยๆเนาะ มี Panoramic Sunroof แบบนี้นะฮะ เป็นดีไซน์ที่โค้งมนนะครับผมแบบเป็นทรงหยดน้ำเลย Aerodynamic สุดๆ แล้วก็พอดีไซน์แบบนี้ตัวรถมันจะดูเก่ายาก ซื้อไว้ใช้นานๆมันก็ยังสวยอยู่นะครับ ดีไซน์รถยุโรปเนาะ ไฟท้ายนะครับผม E-Coupe Facelift เนาะ สัญลักษณ์ อี สองร้อย ท่อไอเสียออกสองนะ โอเค ในส่วนของ ช่องเก็บของด้านหลังนะครับนะ ก็เปิดตรงนี้นะ เขาก็เอาไว้ซ่อนกล้องด้วยสำหรับโลโก้เบนซ์ ใหญ่ใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆได้นะครับ แล้วก็เบาะหลังนี่มีที่พับเบาะหลังให้ด้วย นะฮะ สามารถพับได้นะครับ ราบไปเลย เบาะหลังพับได้สามตอน คือตรงกลางอะไรเล็กก็เอาลงได้เผื่อว่า บางท่านเอาหมาไว้ท้ายรถแล้วก็เป็นช่องระบายแอร์นะครับ โอเค ฝาท้ายตรงนี้ก็มีระบบเตะเปิดเตะปิดด้วยนะ แต่เมื่อกี้ลูกปิดที่สวิตช์นะครับ เดี๋ยวไปดูในรถกันต่อเลยครับ หรูหราบวกสปอร์ตอลังการเหลือเกินนะครับกับเจ้า E-Coupe คันนี้เนาะ ตกแต่งด้วย ลายไม้หนังสีดำหนังสีแดงหรูด้วยสปอร์ตด้วยมาพร้อมกับเครื่องเสียงนี่ Burmester นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มสวิตช์ปรับเบาะนะครับพร้อม memory ของทางเบนซ์เขานะครับ มือเปิดกระจกพร้อมปุ่มล็อกล็อกปลดล็อกนะครับ แล้วก็ปรับกระจกไฟฟ้าเปิดปิดฝาท้าย ด้วยความที่เป็นรถคูเป้อ่ะถอยให้ดูประตูมันจะยาวเห็นไหมครับ ก็เข้าออกง่ายนะจริงๆรถคูเป้เข้าออกง่ายสำหรับที่นั่งผู้โดยสารตอนหน้าถ้าตรง dog seat ก็ต้องมุดๆเข้าไปหน่อย อ่ะโอเคกระจกก็จะเป็น frameless สไตล์สปอร์ตนะครับ ข้างในเป็นเบาะหนังดำแดงนะฮะ พวงมาลัย ทรง เอ เอ็ม จี แบบใหม่อ่ะเดี๋ยวค่อยไปดูกันชัดๆนะครับอันนี้ให้ดูสภาพเบาะทั่วไปก่อน สวยครับดุด้วยนะฮะโอเคเดี๋ยวไปสตาร์ทเครื่องกันครับเขาก็เป็นแบบใหม่แล้วนะก็คือไม่เป็นน้ำเต้าต่อไปละ ล็อกรถปลดล็อกเปิดปิดฝาท้ายนะครับ ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องอย่างด่วน เพราะว่าร้อน ให้แอร์ทำงานสักนิดนึง เลขไมล์ สองหมื่นห้าพัน นะครับ ก็เข้ามาเนี่ยก็จะเจอกับเนี่ยพวงมาลัยที่พูดไปเมื่อกี้คือเป็น เอ เอ็ม จี สามก้านคู่นะฮะ สอง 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 แบบนี้นะครับ สวยนะดูว่ามันดูล้ำมากๆเลยนะครับ ก็พวงมาลัยเป็น มัลติฟังก์ชัน นี้ อันนี้ก็จะเป็นจอกลาง เรือนไมล์นะครับ Cruise Control แล้วก็ในส่วนของ มัลติมีเดีย กับโทรศัพท์นะครับ เป็น ทัชแพด ด้วย แล้วก็เป็นสวิตช์ด้วยนะครับ อ่ะ มี paddle shift มาให้บวกลบตรงนี้นะ นี่ลบนะครับ เกียร์อยู่ที่คอเหมือนเดิมครับ เก้า สปีด อันนี้ก็เป็นคอนเซ็ปต์ของ Benz ไปแล้ว แล้วก็การด้านซ้ายก็จะเป็นฉีดน้ำปัดน้ำฝนกับไฟเลี้ยว แล้วก็เจ้าตัวเล็ก อันนี้ก็คือปรับพวงมาลัยนะครับ สวยสวยส่วนตัวชอบพวงมาลัยอันใหม่นี้มากๆเลยนะครับ ดูหรูหราหมาเห่าเหลือเกิน หน้าจอนี่เป็นจอยาวแบบนี้นะครับ มันเกิดขึ้นจากจอสองจอต่อกันนะครับ ตามสเปคก็คือ สิบสองจุดสาม นิ้วต่อกันสองอัน แล้วก็เป็นทัชสกรีนด้วยนะครับสำหรับจอกลางนะครับ สั่งการได้ทั้งเอานิ้วจิ้ม แล้วก็หน้าจอคอมมานด์นะครับ กระจกมองข้างมองหลังตัดแสงอยู่แล้ว รถระดับนี้เนาะ โอ้โห ออกห้าง สี่ล้านห้า นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่แว่นตานะครับ ตามสไตล์เบนซ์นี่ ตรงนี้นะ อุ๊ย ขอโทษครับ มีนามบัตรของเซลล์อยู่ด้วย ซันรูฟ คือรถมันใหม่เนาะ มันไม่ติดขัดอยู่แล้วแหละ ทุกอย่างมันใช้งานได้ปกติหมดอะแต่เปิดให้ดูเพื่อความสมบูรณ์นะครับ พอเปิดเสร็จแล้วก็รีบปิดแล้วกัน ร้อนสะใจเหลือเกิน โอเค ม่านก็เป็นไฟฟ้าด้วยนะครับ ครับผม อันนี้จอหน้าจอแบบทัชสกรีนนะ ก็มีครบทุกอย่างนะครับ เนวี่ครบทุกอย่างที่รถปัจจุบันมี แล้วก็ยัดใส่เข้าไปนะฮะ คอนโซลหน้าเป็นลายไม้สีดำ คาดแถบอลูมิเนียมนะครับ ชอบช่องแอร์เขามากๆ ส่วนตัวดุ๊กนะ เบนซ์ในรุ่นปัจจุบันเนี่ย ดีไซน์ modern มากๆ ไม่มีคำว่าแก่เหลืออยู่เลยนะครับ รุ่นเก่าๆหลายๆคนก็จะบอกมันแก่มันแก่เนาะ อันนี้ไม่มีเลยนะครับ ล้ำเลยนะครับ สวยจริงๆ ผลัดกันรุกผลัดกันรับสำหรับคู่แข่งอย่าง บี เอ็ม เลยทีเดียวเชียวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของแอร์ต่างๆนะครับ กดอาการหมุนวนก่อน ข้างนอกจะได้ไม่เข้า อันนี้โหมดในส่วนของหน้าจอนะครับ ช่องใส่แก้วน้ำมี wireless charging ด้วยนะ ก็ชาร์จแบตโทรศัพท์ได้นะครับ Touchpad Command นะฮะ ก็เลื่อนได้ แล้วก็ back ได้ด้วยนะครับ Enter ปุ่ม Home อยู่ตรงนี้ก็คือเล่นเหมือนโทรศัพท์เลย รถเดี๋ยวนี้ถ้าเป็นพรีเมียมนะครับ หรือรถยุโรปในแทบจะส่วนใหญ่เลย ก็เหมือนเป็นโทรศัพท์ติดล้อกันเลยทีเดียวเชียวมันเป็นคอมพิวเตอร์ติดล้อนะฮะ ทุกอย่างก็ประมวลผลผ่านคอมพิวเตอร์แสดงผลหรือแม้แต่การเช็คว่าอะไรเสียต่างๆนะครับ โหมดการขับขี่ห้าโหมด นี่ก็จะมีตั้งแต่ Individual เซตเอง Sport Plus Sport Comfort แล้วก็ Eco นะครับกดไปที่ Comfort แล้วกัน ตามชื่อเลยครับ แต่ไม่แนะนำให้ใช้ Sport Plus ในถนนหลวง เพราะว่าตัวรถมันจะเกิดอาการสไลด์ได้นะครับ เอาไว้ใช้ในสนามก็พอ ถัดมาอันนี้ Auto Start Stop เนาะ อันนี้ปุ่มปิดหน้าจอ อันนี้ปุ่มควบคุมเสียงนะครับ ช่องเก็บของ พร้อม ยู เอส บี นะครับ Type C นะฮะ ก็คือให้มาแบบจุใจ อันนี้เบาะหนังดำแดงนะครับ ลำโพงก็เป็น Burmester รอบคันนะเกะหน้า เอกสารทุกๆอย่างอยู่ครบนะครับ กุญแจก็ครบนะฮะ อ่ะ มาพูดถึงการขับขี่ ไม่ต้องพูดถึงมันเป็นรถสปอร์ต มันเป็นรถสปอร์ตสไตล์คุณชายสำหรับคันนี้นะ คือแรงม้ามันไม่ได้แบบเยอะระเบิดระเบ้อกดแล้วหัวจมเบาะอะไรกันขนาดนั้น ถ้านับกันจริงๆ ซี สามห้าศูนย์ Plug-in Hybrid แรงกว่า ถ้าเอาความแรงนะ หรือ อี สามห้าศูนย์ Plug-in ก็แรงกว่านะครับ แต่เจ้าเนี่ยได้เครื่องยนต์ล้วน เป็นเครื่องสันดาปล้วนๆ เพราะฉะนั้นแน่นอนไม่ต้องห่วงเรื่องแบต ไม่ต้องกังวลเรื่องแบตใช้ยาวๆเลยดูแลแต่เครื่องยนต์ก็พอ แล้วก็แรงไหม คือมันก็วิ่งไปได้ครับ สองร้อย สองร้อย กว่าๆมันทำได้อยู่แล้วนะครับ คือมันเพียงพอต่อการใช้งาน เพียงแต่ว่าศูนย์ถึงร้อยมันยังสู้รถไฮบริดไม่ได้ อันนี้เรายอมรับตามตรง อันนั้นมันมีมอเตอร์ช่วย แต่ก็ได้หล่อนะ หล่อมากๆเลย ดูแลก็ไม่ยาก เดี๋ยวขอลองไปนั่งตรงที่นั่งข้างหลังกันหน่อยดีกว่าครับ เบาะระดับของดุ๊กนะ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เข่าถึงเบาะ สิบกว่าเซน เฮ้ย รถคูเป้ ที่วางขาเหลือนะครับ คือตัวรถเขาใหญ่นะฮะ เพราะฉะนั้นตัวเบาะที่นั่งบวกสองข้างหลังมันก็เลยมีพื้นที่นะครับ แต่อีกนิดเดียวหัวดุ๊กจะชนแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าสูงกว่าดุ๊กเป็นปัญหาแน่นอนครับผมนะครับ มีช่องใส่เอกสารให้ด้วยนะฮะ ช่องแอร์ด้านหลังนะครับ นะ ปลั๊ก ยู เอส บี ซี เพิ่มอีกสองจุดนะครับ ทุกอย่างสภาพสมบูรณ์ กระจายความเย็นทั่วถึง นั่งสบายในระดับหนึ่งเลยนะ แต่แต่ก็ไม่ได้สบายมากอะไรก็คือนั่งสบาย ไม่ได้ต้องหลังขดหลังแข็งนะครับ มีที่วางแก้วน้ำให้ นะครับ ยึดเบาะเด็กด้านหลังได้สองตัว นะครับ แล้วก็ ช่องวางแก้วน้ำตรงกลางแบบนี้ อ่ะไม่มีที่วางแขนแต่สามารถที่จะ เอาเบาะหลังลงมา ตรงนี้ได้นะครับเผื่อจะหยิบของหรือว่าให้น้องหมาหายใจให้แอร์ถ่ายเทไปข้างหลัง นะครับ โอเค คือมันมันพอโดยสารไปได้นะ กำลังดี ไม่ได้น่าเกลียดนะครับแต่ถ้าเป็นคือถ้าเทียบกับ C Coupe อันนั้นคือ ไม่ไหว นั่งแล้วหัวจะชนละนะครับแล้วก็ต้อง กลมๆด้วยเข้าออกก็จะยากกว่านี้อันนี้เข้าออกก็ไม่ได้ยากมากเพราะประตูมันกว้าง แล้วก็พื้นที่ข้างหลังมันใหญ่สภาพรถแทบเหมือนใหม่ออกโชว์รูมอ่ะว่ากันตามตรง แต่งแล้วด้วยติดฟิล์มกันรอยแล้วกับราคา สามล้านห้าแสนเก้าหมื่น อ่ะรถในฝันของใครหลายๆคนเนาะ ประหยัดกว่ามือหนึ่งไปประมาณล้านหนึ่ง เดี๋ยวไปสรุปกันครับว่าเจ้า E สองร้อย Coupe AMG Dynamic คันนี้ เหมาะกับใครบ้างครับเรียบร้อยกันไปนะครับกับ E Coupe สวยๆสภาพนิ่งๆโอ้ใช้ได้ทั้งคำว่าสวยหล่อเลยทีเดียวเชียวนะครับ ทวนกันก่อน E สองร้อย Coupe AMG Dynamic นะครับรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ มือเดียวประวัติศูนย์เลขไมล์ สองหมื่นห้าพัน วารันตียังเหลือถึงสิ้นปี ยี่สิบสี่ แต่งเต็มๆแบบนี้เลยนะฮะได้ทั้งล้อได้ทั้งโช้คฟิล์มกันรอยรอบคันได้กระจังหน้าด้วยนะครับราคา สามล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทอ่ะมาดูกันดีกว่ามันเหมาะกับใครบ้างแน่นอนคูเป้เนาะจะใช้งานครอบครัวสี่คนไม่ใช่แล้วนะครับก็คือใช้งานสองคน บวกผู้โดยสารไปได้นิดหน่อยระยะทางไม่ไกลมากได้อีกสองท่านก็คือนั่งหลังมันก็ยังพอนั่งได้นะครับเพราะรถมันใหญ่ นะครับผม ที่สำคัญคือมันหล่อมากซื้อไว้ใช้ขับสนุกกินลมชมวิวออกงานนะครับหรือว่าเป็นคันที่สองของบ้านนะครับผมคือที่บ้านมีรถใหญ่อยู่แล้วก็เอาแบบคูเป้ติดบ้านไว้นะครับ และที่สำคัญมันเป็นรถในฝันของทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงหลายๆคนเลยกับ เบนซ์โฉมนี้สวยๆแบบนี้สนใจยังไงติดต่อเข้ามาครับลิงก์ไลน์ด้านล่าง คิว อาร์ Code ที่เราได้ขึ้นไว้หรือแน่นอนด่วนที่สุดโทรมาได้เลยน้องแจมรอรับสายนะครับผม รับเทิร์นด้วยเอาคันไหนมาเทิร์นลองโทรมาพูดคุยกันคลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้ออะไรฝากติดตามนะครับแล้วก็ฝากกด sub กดไลค์กดแชร์ช่องโนเนมกับคาบานาน่าด้วยนะครับ รบกวนพี่ๆเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับโนเนมกับคาบานาน่าวันนี้ทุกขอตัวแล้วครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ